คลินิกอบอุ่นเราจะมีแอปพลิเคชันชื่อว่า My Warmth PTSWU ซึ่งให้บริการความรู้และออกกำลังกายผ่านการฟื้นฟูระยะไกลหรือ Tele Rehab นะครับ โดยเปิดให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีผ่าน Play Store ซึ่งแอปของเราจะมีบริการโปรแกรมหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนักกีฬา ผู้สูงอายุ และสำหรับนักบริษัทต่างๆ ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ โดยโปรแกรมนักกีฬาของเราจะมุ่งเน้นให้คำปรึกษาและออกแบบเพื่อความศักยภาพในการเล่นกีฬาในแต่ละบุคคล และมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับนักกีฬาที่มาเป็นทีมหรือสังกัดสโมสร ต่อมาในกลุ่มผู้สูงอายุ โปรแกรมของเราจะเน้นไปที่การป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ในผู้สูงอายุ เช่น อาการหลงลืม การนอนไม่หลับ การเสี่ยงล้ม เป็นต้นนะครับ สำหรับในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนักกายภาพบำบัดจะสามารถแนะนำการปรับที่ร่างกายและสถานที่ทำงานเพื่อจัดการปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการให้บริการออกแบบการออกกำลังกายให้กับคุณเพื่อป้องกันภาวะต่างๆ สุดท้ายนี้ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มที่กล่าวมาเท่านั้นนะครับสำหรับบุคคลในแอปเราจะมีความรู้ต่างๆ ทางกายภาพบำบัดที่ช่วยให้คุณเข้าใจถึงปัญหา หรือตัวโรคที่คุณเป็นนะครับ และวิธีการรักษาเบื้องต้นอย่างละเอียดครับ ทำไม
ไม่คือหลังๆมึงอ่านอย่างเดียวเลย
อะไรคือนักบริษัท